สวัสดีครับนานา วันนี้มีรอกมาขายนะครับ วันนี้เป็นรอกมือหนึ่งนะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่น SLX BFS XG หมุนซ้ายครับ นี้รอบ แปดจุดสอง น้ำหนักเบรก สามจุดห้า น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม นี่สเปคคร่าวๆมีแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นคู่มือ ไดอะแกรม แล้วก็พวกคำแนะนำ น้ำมันครับ <coughs> ฮาคาเนะบอดี้ <coughs> นี่ลอกออกจะดำเทา สีสวยเลย โอเคครับ ตัวนี้ขาย สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ครับ ส่งฟรี สนใจทักข้อความเพจมาเลยครับ